ผบ.ตร.แถลงสรุปคดีน้องชมพู่ ถูกพาขึ้นไปเสียชีวิตบนเขา แต่ไม่มีหลักฐานแจ้งจับใครได้ วันที่ สอง ตุลาคม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.คนล่าสุด ได้นำคณะทำงานคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ กรณีเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา อายุ สาม ขวบ ที่หายออกจากบ้านในบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ก่อนมาพบเป็นศพน้องชมพู่ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักประมาณ สาม กิโลเมตร ลักษณะไม่สวมเสื้อผ้าจนกลายเป็นที่สนใจของประชาชนจำนวนมากมาตลอดเวลาหลายเดือน จากการสอบสวนของตำรวจด้วยพยานหลักฐานทั้งหมด รวมกับคำให้การของผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้เชี่ยวชาญ สามารถสรุปได้ว่า น้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟได้เองตามลำพัง ด้วยเหตุผลหลายประการคือ เส้นทางยากลำบาก ทั้งสูงชันและมีอุปสรรค เกินความสามารถของเด็ก นักโภชนาการยืนยันว่าพลังงานจากอาหารเช้ามื้อสุดท้ายของน้องชมพู่ ก็ไม่เพียงพอต่อการเดินเท้าขึ้นไปได้ กุมารแพทย์ยังบอกว่าพัฒนาการของเด็กในช่วงวัยสามขวบ ไม่มีทางเดินขึ้นไปถึงจุดพบศพได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ ศพในสภาพเปลือยกายซึ่งน้องชมพู่ในวัยสามขวบ ไม่สามารถถอดเสื้อผ้าเองได้ พบเส้นผม สามสิบหก เส้น ซึ่งเป็นผมของน้องชมพู่เองที่ถูกตัดหรือเฉือนด้วยมีด ซึ่งไม่มีทางที่น้องชมพู่จะตัดเองได้ นอกจากนี้จากข้อมูลการพิสูจน์หนอนที่ใช้ศพน้องชมพู่ของนักกีฏวิทยา ก็สามารถนับย้อนไปได้ว่า น่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สาม วันก่อนการผ่าชันสูตร จึงสรุปได้ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตในห้วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ของระหว่างวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิต เพราะศพเน่า แต่ศพไม่มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดยมีความเป็นไปได้สูงว่าเสียชีวิตมาจากการขาดน้ำขาดอาหาร จึงสามารถสรุปได้ว่าน้องชมพู่ถูกผู้อื่นพาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จนเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งความผิดที่สรุปได้คือข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยว เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต ซ่อนเร้นอำพรางศพ แต่ยังไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอในการแจ้งข้อหาหรือออกหมายจับใครได้ หากต่อจากนี้พบหลักฐานบ่งชี้ผู้กระทำความผิด ก็จะมีอายุความถึง ยี่สิบ ปี ซึ่งหลังจากนี้ก็จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปตามขั้นตอน ขอให้ประชาชนเข้าใจ ถึงแม้จะยังตอบคำถามไม่ได้ว่าใครคือคนร้าย แต่ขอให้มั่นใจว่าตำรวจไม่ได้ลดละความพยายามในการตามหาตัวคนร้ายต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าพยานหลักฐานทั้งหมดถูกตรวจสอบอย่างละเอียด มีการใช้เครื่องมือพิเศษในระดับสากลเข้ามาช่วยสืบสวนสอบสวน ทำให้พบผู้ต้องสงสัยจำนวนหนึ่ง แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ขณะที่หลักฐานสำคัญของคดีก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ ถึงแม้ว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ปักหลักอยู่ในพื้นที่แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกสืบสวนคดีนี้ แม้จะมองไม่เห็นพวกเราคือตำรวจ แต่ขอให้มั่นใจว่าพวกเราไม่ได้หายไปไหน กรณีของลุงพลที่ตกเป็นจำเลยสังคมนั้น ตำรวจขอยืนยันว่า ขณะนี้ไม่สามารถจะบ่งชี้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็นผู้ต้องสงสัยทั้งสิ้น และหากบอกว่าเป็นจำเลยสังคม ต้องถามย้อนกลับไปว่า ใครเป็นผู้มอบตำแหน่งนั้นให้ เพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแน่นอน ผบ.ตร.ยังบอกอีกว่า ในกรณีของผู้ต้องสงสัยมีอยู่หลากหลายสมมุติฐาน ทั้งกลุ่มคนที่สามารถเข้าถึงตัวน้องได้โดยที่น้องไม่ต่อต้าน ไม่ร้องไห้ หรืออีกกลุ่มคือคนที่บังคับเอาตัวน้องไป หรือเป็นไปได้ว่าทั้งสองกรณีผสมกัน ส่วนเรื่องแรงจูงใจนั้น ยอมรับตรงๆว่าไม่ทราบจริงๆ ว่าผู้ก่อเหตุทำไปเพื่ออะไร